ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันเริ่มต้น ในการเจริญกรรมฐานในเดือนกันยายน สำหรับการเจริญกรรมฐานโดยทั่วไป อันดับแรกเหมือนกันทั้งหมดทุกหมวดจะต้องทำเหมือนกัน นั่นก็คือหนึ่งไม่ลืมความตาย รายการที่สองมีศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ รายการที่สามมีศีลห้าในกำหนด10บริสุทธิ์ และรายการที่สี่หวังนิพพานเป็นที่ไป อย่างนี้ต้องขึ้นต้นเหมือนกัน และเป็นหลักสูตรที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะต้องปฏิบัติเสมอทุกวัน ที่กล่าวมานี้เป็นอารมณ์ อารมณ์คือตื่นขึ้นเช้าให้มีความรู้สึกว่าความตายเป็นของไม่ ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง เราอาจจะตายวันนี้ก็ได้เพื่อความไม่ประมาทในชีวิต ถ้าตายไปแล้วเราจะไม่ยอมไปอบายภูมิที่ไปของเราคือนิพพาน หลังจากนั้นก็จิตใจเข้าไปยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญา คำว่าด้วยปัญญาในหมายความว่าต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา ว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดี ควรแก่การที่เราจะ BooCha ไหม คำว่า BooCha แปลว่าการยอมรับนับถือ BooCha ไม่ใช่หมายตุดดอกไม้ธูปเทียนเสมอไป ไม่มีดอกไม้ธูปเทียนก็ไม่เป็นไรดอกไม้ธูปเทียนเป็นอามิส BooCha แต่ว่าคำว่า BooCha ในที่นี้หมายถึงปฏิบัติ BooCha ถ้าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน หลังจากนั้นก็มาพิจารณาศีลกับกรรมบท10ศีลห้าบวกกรรมบท10ที่มีความสำคัญเพื่อองค์คุณของพระโสดาบัน ศีลห้ากรรมบทของพระสิทธิ์ว่าทางกายก็คือหนึ่งทางกายกรรม ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามไม่ดื่มสุราและเมรัยให้ทางกาย ทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่นินทาชาวบ้านไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ ทางจิตใจก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม ไม่คิดประทุษร้ายใคร และก็เชื่อพระพุทธเจ้าไม่ฝ่าฝืนคำสอนของพระองค์ ถ้าจิตใจทรงตัวอยู่แบบนี้ก็ถือว่าท่านทั้งหลายมีทั้งศีลห้ากำหนด10ครบถ้วน ถ้าทำได้ทั้งสามรายการนี้เรามีจิตของนิพพานเป็นที่ไปเป็นพิเศษ ถ้าทำได้อย่างนี้ จิตทรงตัวแบบนี้ ขึ้นชื่อว่าอบายภูมิไม่มีกับท่านต่อไป การทำบาปมาแต่ในการก่อนจะบาปประเภทไหนบ้างก็ตาม บาปทั้งหมดไม่มีโอกาสนำเราไปลงโทษได้คือไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานได้อีก จะมีทางไปทางเดียวคือสู่สุคติสวรรค์บ้างพรหมโลกบ้างและนิพพาน ทีนี้ว่ากันถึงอารมณ์ ต่อไปก็วิธีปฏิบัติ วิธีปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัทอันดับแรกให้เข้าใจในนิวรณ์ห้าก่อน เพราะว่านิวรณ์ห้าประการเป็นเครื่องกั้นความดี ที่พระเจ้าทรงแปลว่านิวรณ์คือกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง ในความหมายความว่านิวรณ์ถ้าครอบคลุมใจเราก็เป็นคนไร้ปัญญา การเจริญกรรมฐานเพื่อมรรคผลต้องมีสามรายการร่วมกันคือมีศีลสมาธิปัญญา แต่ถ้าเราเป็นคนไร้ปัญญาผลต่างๆก็จะไม่เกิด นิวรณ์ห้าประการต้องไม่สนใจในมัน นิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งกามฉันทะ มีความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ และข้อที่สองอารมณ์ไม่พอใจ ข้อที่สามความง่วง ข้อที่สี่ฟุ้งซ่านเหลวไหลเกินไปข้อที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ ขณะที่ภาวนาอยู่และเจริญกรรมฐานอยู่ ก็จงอย่าให้นิวรณ์ห้าประการในรบกวนใจมันก็ต้องมีบ้างเป็นของธรรมดาแต่มีบ้างก็พยายามหลบ เมื่อเลิกกรรมฐานแล้วนิวรณ์กวนใจนี่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่ว่าเวลาที่เราทำสมาธิจิตต้องไม่ยอมให้นิวรณ์กวนใจ ถ้าขณะใดนิวรณ์กวนใจให้ทราบว่าเวลานั้นจิตเราไม่มีสมาธิ สมาธิไม่มีแน่เพราะนิวรณ์เป็นตัวกิเลสหยาบกิเลสเขาแทรกใจ ขณะใดที่นิวรณ์ไม่กวนใจขณะนั้นจิตเป็นปฐมฌานเป็นอย่างต่ำรวมความว่าเรื่องของนิวรณ์เราฆ่าไม่ตาย จะตายต่อเมื่อเราถึงอนาคามีนิวรณ์ข้อหนึ่งกับข้อสองจะตาย ก็เหลืออีกสามข้ออีกสามข้อต้องฆ่าในอรหัตผล ในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอนาคามียังไม่เป็นพระอรหันต์ ก็พยายามระงับชั่วคราว วิธีระงับนิวรณ์ก็คือว่าไม่สนใจกับนิวรณ์ แต่ความจริงทั้งที่เราไม่สนใจกับมันมันก็สนใจกับเราเป็นของธรรมดา อันดับแรกวิธีจะไม่สนใจก็รู้ลมหายใจเข้าออกตอนนี้ต้องทำเหมือนกันนะญาติโยมจะเป็นกองไหนก็ตามต้องขึ้นต้นในลมหายใจเข้าออกเหมือนกัน ต้องรู้เอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้าสั้นขณะหายใจเข้ารู้สึกว่าใจเข้า หายใจยาวรู้สึกว่าหายใจยาว หายใจเข้าสั้นหรือยาวออกสั้นหรือยาวเราก็ทราบ อย่างนี้ถือว่าเป็นสมาธิเบื้องต้น เป็นสมาธิเบื้องต้นจะทรงตัวไม่นาน เรารู้ลมเข้าเรารู้ลมออกถ้าภาวนา การภาวนาในบรรดาญาโยมพุทธบริษัทกลางคืนเป็นสุขวิปัสสโก ตอนนี้จะสอนในหมวดสุขวิปัสสโก นี่คำภาวนาของสุขวิปัสสโกเบื้องต้นไม่จำกัดแต่ตอนกลางก็จำกัดเหมือนกันตอนกลางกับตอนปลายนี่จำกัด ในเบื้องต้นถ้าจะภาวนาว่ายังไงก็ได้อพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้อิติสุขโตก็ได้ หรือว่าอย่างที่ญาติโยมปฏิบัติยุบหนอพองหนอก็ใช้ได้ไม่ภาวนาแต่รู้ลมเข้าลมออกใช้ได้ รวมความว่าคำภาวนานี้ไม่จำกัดถ้าไม่ชินมาก่อน ขอให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ แต่ว่าถ้าคล่องแบบไหนก็ไม่ต้องเปลี่ยนใช้แบบนั้นเป็นปกติ ถ้าขณะใดจิตใจรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้คำภาวนาเวลานั้นจิตว่างจากนิวรณ์ ในเมื่อจิตว่างจากนิวรณ์อันดับแรกก็เป็นปฐมฌาน แต่ว่าขณะที่จิตว่างจะว่างไม่นานสักประเดี๋ยวหนึ่ง อารมณ์ฟุ้งซ่านเนี่ยเข้ามาก่อกวน ถ้าอารมณ์ฟุ้งซ่านเข้ามาก่อกวนก็แสดงว่านิวรณ์เริ่มป่วนใจอันนี้เป็นของธรรมดา มันก็สั้นไปพักหนึ่งถ้าเรารู้ตัวขึ้นมาว่านิวรณ์เขาแทรก ก็เริ่มรับรู้ลมหายใจใหม่ภาวนาใหม่ต่อไปต้องทำแบบนี้นะ ไม่ใช่ว่าก็ชนะนิวรณ์ได้ทันทีทันใด แต่เมื่อขณะใดเราเผลอมันก็ย่องมาตอดใจก็เป็นของธรรมดาได้สติใหม่ก็ขับมันใหม่ อันนี้เป็นระยะเบื้องต้นทอทุกคนต้องทำตามนี้ แต่สำหรับตอนนี้ไปก็จะขอเข้าหมวดกรรมฐาน กรรมฐานที่แนะนำในมหาติฐานสูตรก็ถือว่าจบไปแล้ว วันนี้ก็ขอแนะนำหมวดของกสิณ ดีไม่ดีทุกคนเกิดเหาะได้และแย่แต่สังคมราคาพังหมดเนี่ย จะออกพร้อมกันนะมันต้องดันหลังคาขึ้นไปฮะ วันนี้ก็ต่อนนี้ไปก็จะแนะนำเรื่องกสิณ คำว่ากสิณมีหลายคน คิดว่าเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญเป็นพิเศษ แต่ความจริงนั้นไม่จริงเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา เป็นกรรมฐานที่ทรงสมาธิธรรมดาแต่ว่าถ้าเขาจะต้องการฝึก เตวิโชและชละปัญโย วิชาสามก็ดีอภิปัสสเนี่ย วิชาสามก็ดีอภิญญาหกก็ดีต้องอาศัยกสิณ ถ้าไม่อาศัยกสิณวิชาสามก็เกิดไม่ได้อภิญญาก็เกิดไม่ได้เหมือนกัน จะถือว่าดีเป็นพิเศษก็ได้ แต่หากว่าจะถือว่ามีความสำคัญยิ่งกว่ากรรมฐานของอื่นนี่ไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นกรรมฐานทรงสมาธิเช่นเดียวกัน แต่ว่ากสิณเป็นกรรมฐานที่ทำง่าย ง่ายกว่ากรรมฐานกองอื่นเพราะเป็นกรรมฐานหยาบ กรรมฐานกองอื่นทำเฉพาะอารมณ์ เราไม่มีเป้าหมายเป็นตัวยึด สำหรับกสิณนี่มีนิมิตเป็นตัวยึด มีภาพเป็นตัวยึด เราจิตจับภาพให้จิตทรงตัวในภาพคือเป็นกรรมฐานหยาบกว่าจึงได้ฌานเร็วกว่า และการทรงสมาธิได้ดีกว่า แล้วก็สามารถศึกษาเรื่องนี้ก็ได้แสดงฤทธิ์ต่างๆได้แต่อย่าเพิ่งแสดงกันนะ เอาอย่างนี้ก่อนในตอนต้นนี่ขอแนะนำในด้านสุขปฏิโกจะพูดเรื่องให้เข้าใจเรื่องฤทธิ์บ้างแต่ว่าไม่สอนเรื่องฤทธิ์ ให้เข้าใจรู้จักใช้เฉพาะกสิณ กสิณจริงๆมี10 อย่างไม่ขอบอกในที่นี้เสียเวลาเปล่า วันนี้ก็เอากรรมกสิณต้นคือปฐวีกสิณ ปฐวีกสิณนี่หมายถึงดูดินมีดินเป็นเครื่องหมายมีดินเป็นนิมิต ถ้าเขาจะใช้ฤทธิ์ เขาจะใช้เข้าปฐวีกสิณนี่และอธิษฐานของอ่อนให้แข็ง อย่างอากาศอ่อนๆเนี่ยอธิษฐานไปว่าในเมื่อเท้าข้าพเจ้าเหยียบไปตรงไหนขออากาศตรงนั้นจงแข็งเหมือนดิน อากาศตรงนั้นจะแข็งเหมือนดินเราเดินในอากาศได้จะไม่ใช่เหาะต้องเดิน ถ้าเดินก็ใช่วาโยถ้าเหาะก็ใช่วาโยกสิณก็ใช่กสิณเฉพาะนะ แต่ว่าการแสดงฤทธิ์ได้กสิณกองสามกองนี่ยังแสดงไม่ได้ฝึกไม่ได้ ต้องได้ครบ10 กองนี่บอกให้ทราบแค่นี้นะ หรือว่าใครจะลองลงน้ำบ้างบริษัทลงน้ำไหมนะ ระวังมิดหัวแบบหลวงพ่อก็แล้วกันนะ อย่าลืมนะครูมิดหัวไปแล้วลูกศิษย์ก็มิดตามนะ ถ้าอธิษฐานน้ำให้แข็งก็ได้ต้องอธิษฐานเฉพาะจุดอย่าอธิษฐานว่าน้ำทั้งหมดจงแข็งอันนี้จะไม่แข็ง มันเสียการจราจรเขาทางน้ำ ตอนฐานเฉพาะว่าน้ำที่ข้าพเจ้าจะเหยียบไปนี่ขอจงแข็งนั่นมันจะแข็ง แต่ว่าการแสดงฤทธิ์ประโยชน์น้อย ถ่วงเวลาที่เราจะบรรลุมรรคผล ก็ขอย้อนมาถึงวิธีปฏิบัติ วิธีปฏิบัติในกสิณเป็นของง่ายไม่ยาก ทำได้ง่ายๆแล้วก็ได้ง่ายด้วยถ้ามีความเข้าใจไม่ท้อถอยนะ ไม่ต้องขยันมากเกินไปใช้เวลาตามสมควร กรรมฐานทุกองจะมีการเหมือนกันหมดคือถ้าอารมณ์เครียดขึ้นมา หรือว่าจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปตอนนั้นต้องเลิกอย่าฝืน เอาแค่พอจิตสบายกสิณก็เช่นเดียวกันกสิณดินปฐวีกสิณก็เพ่งดิน เมื่อดินตามแบบท่านบอกให้ทำสะดึงกว้างตอนนั้นยาวตอนนี้แต่ความจริงวิธีปฏิบัติไม่มีความจำเป็น เท่าที่เขาปฏิบัติกันมาแล้วนี่ไม่จำเป็น และตามอรรถกถาจารย์ในเขียนว่าต้องใช้ดินเสียรุณอันนี้ก็ไม่จำเป็นเหมือนกัน ถ้าขืนหาดินเสียรุณหาไม่ได้เลยไม่ต้องทำกสิณกัน เวลาที่เขาปฏิบัติจริงเขาคว้าดินมาก้อนหนึ่ง ก้อนโตตามที่เขาต้องการ เอาตามนี้นะเอาแบบปฏิบัติจริงๆกัน แล้วก็เอาดินมาวางข้างหน้า จะไปวางบนหน้านะ วางข้างหน้าใช่ไหม ทำโต๊ะหรือตั่งเข้าดินวาง แล้วก็ลืมตาดูดิน ลืมตาเพื่อจะจำภาพดินว่าเราปั้นกลมหรือหรือแบนหรือรีหรือเรียวหรือยาวแล้วก็ช่างเถอะ ปั้นแต่ลืมตาดูดินตั้งใจจำดิน ตามภาษาบาลีที่บอกแล้วก็หลับตาภาวนาว่าปฐวีกสินัง แต่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยท่านแปลว่าดินดินดินเฉยๆอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนลูกชายในพระลูกชายในช่างทอง ให้ดูกสิณสีแดง แต่ว่ากสิณสีแดงแล้วแต่ภาษาบาลีว่าโลหิตกสินัง คือว่ากสิณสีแดงแต่ว่าแปลเป็นภาษาไทยว่าสีแดงสีแดงนั้นในใจว่าสีแดง เอาตามแบบนั้นก็แล้วกันนะ เมื่อนำดินมาตั้งไว้ข้างหน้า ลืมตาดูดิน ลืมตาดูเฉพาะดินอย่าสนใจอย่างอื่นนอกจากก้อนดินที่เราตั้งไว้ แล้วก็นึกในใจว่าปฐวีกสินังปฐวีกสินังจำภาพดิน ที่จะภาวนาจนทั้งลืมภาพดินแต่ภาพดินมันต้องลืมแน่แล้วจากนั้นก็หลับตา นึกถึงภาพดินก้อนนั้น มันนึกถึงภาพดินก้อนนั้นก็ภาวนาว่าปฐวีกสินังปฐวีกสินัง สักประเดี๋ยวหนึ่ง ภาพดินจะเลือนไปจากใจ ในเมื่อภาพดินเลือนไปจากใจแล้วก็ลืมตาดูใหม่ ลืมตาดูแล้วก็ภาวนาตามนั้นแล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินทำแบบนี้สลับกันไปสลับกันมา พอเห็นถึงเวลาสมควรตามปกติที่พระปฏิบัติกันในป่าช้าสมัยก่อนเขาทำแบบนี้นะ เอาก้อนดินใส่ที่ตั้งที่ตั้งก็ได้โต๊ะก็ได้ตามชอบใจไว้นอกห้อง ที่หน้ากุฏิ แล้วก็จับภาพตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อดูไปมั่งลืมตาเมื่อภาพหายไปก็ลืมตาดูใหม่ อย่าลืมตาจำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินใหม่ทำอย่างนี้พอสบายใจ ก็ ตัวเองก็ลุกจากที่นั่งเข้าที่นอน ท่านี้ไม่ต้องมีดินเป็นที่หมายนึกถึงภาพดินนั้นและภาวนาว่าปฐวีกสิณัง พอจิตใจเริ่มฟุ้งซ่านและลมเครียดเหนื่อยเลิกอย่าฝืน พอใจดีใหม่นึกใหม่ ถ้าบังเอิญนึกไปนึกมาห่างดินจำเกิดภาพดินหายไปอีกนึกไม่ออก ก็กลับไปนั่งข้างดินใหม่ทำแบบนี้สลับกันไปแต่อย่าฝืนเราจะขยันมากเกินไปนะ ถ้ามันเพลียเกินไปต้องเลิกหรือง่วงนอนต้องเลิกนอนเสีย อย่าฝืน ทำอย่างนี้เป็นแค่ 2-3 วัน ทีหลังก็ไม่ต้องใช้ดิน จะไปนั่งที่ไหนเฉพาะเป็นพระเดินไปบิณฑบาตก็ดีจะทำวัดสวดมนต์ก็ตามอะไรก็ตาม ภาพดินจะจับอยู่ที่ใจตลอดเวลา คือว่าใจยังนึกถึงดินนะไม่ใช่ภาพมันลอยนะ ใจนึกถึงภาพดินตลอดเวลาเวลาสวดมนต์ภาพดินก็ปรากฏในใจ เวลาเดินไปบิณฑบาตภาพดินก็ปรากฏในใจจะเดินไปไหนก็ตามภาพดินก็ปรากฏ นึกถึงภาพดินมาลัยเห็นชัดทุกทีนึกเห็นนะไม่ใช่ตาเห็นไม่ใช่แต่จิตเป็นทิพย์เอาแค่นึกเห็น อย่างนี้ถ้าเรียกว่าเป็นอุคคหนิมิตเบื้องต้นเริ่มจะดี ถ้าเข้าถึงตอนนี้กำลังสมาธิจะเริ่มมีกำลังสูงขึ้น การทรงสมาธิจะเริ่มนานขึ้นหน่อยแต่ยังไม่นานมากนัก ขณะที่เห็นภาพดินขึ้นมาแต่ต่อมาถ้ามีอารมณ์แทรกมันต้องแทรกแน่นิวรณ์มันต้องเอากันแน่ แทรกพอดีจิตคิดถึงเรื่องอื่นขึ้นมาแทนก็ปัดกลับ จับลมหายใจใหม่นึกถึงภาพดินใหม่ ถ้าเป็นการบังเอิญหลายๆครั้งมันเผลอก็ไปดูดินกันใหม่ ทำแบบนี้จนให้จิตทรงตัว นี่จะนึกเมื่อไรจิตเห็นภาพดินเมื่อนั้นอย่างนี้ที่อุคคหนิมิตทรงตัวเบื้องต้นทรงตัว อุคคหนิมิตคำว่านิมิตเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ต่อไปถ้ากำลังสมาธิสูงขึ้น กำลังของนิวรณ์อ่อนลงสมาธิทรงตัวจิตเรียกขึ้นมา ภาพของนิมิตดินจะกลายสี สีจะเริ่มกลายจะกลายจากภาพดินค่อยๆเหลืองมาทีละน้อยละน้อย เหลืองที่เดียวไม่หมดก้อน เหลืองทีนิดทีหน่อยบางที 2-3 วันที่จะหมดก้อน ภาพเหลืองชัด ในเมื่อเป็นภาพเหลืองชัดขึ้นมาที่อุคคหนิมิตเริ่มก้าวเข้าไปสู่อันดับสูงขึ้น ต่อไปที่กำลังใจสูงกว่านั้นภาพนิมิตที่เหลืองจะกลายเป็นค่อยๆขาว ค่อยๆขาวจากริมก็มาเรื่อยก็มาเรื่อยก็มาเรื่อยก็มาจนนั้นขาวหมด แต่ก็ยังขาวไม่สะอาดนัก ถือว่าอุคคหนิมิตขั้นที่สามเกิดขึ้นแล้วมีหลายชั้นนะ ต่อมาในเมื่อเราไม่ทิ้งปฏิบัติด้วยจะอย่าลืมนะว่าปฏิบัติแค่สบาย จิตทรงตัวมากขึ้นสมาธิดีขึ้นภาพแสงสีที่ขาวจากเดิมจะขาวมากขึ้น จนถึงขาวสะอาดที่สุดแต่กำลังก้อนสีขาวจะเท่าดินเดิม อย่างนี้ถือกำลังอุปจารสมาธิของปฐวีกสิณดีมากขึ้นแล้วแต่ยังดีไม่พอ ยังไม่เป็นกำลังอุปาณิมิตต่อไปจับภาพสีขาวมากสุดถ้ามันมีการทรงตัวบางทีก็ดำเสียบ้างบางทีก็เฟือไปบ้างกับตามกำลังของจิต ฝึกกสิณให้ดี ถ้าสีมัวลงไปหรือเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดีแสดงว่าจิตในเวลานั้นของเราไม่ดี ให้เริ่มต้นวางอารมณ์เสียก่อน ทิ้งกสิณนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ก่อน นึกถึงความดีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นึกถึงศีลบ่ให้บริสุทธิ์ แล้วก็หลังจากนั้นก็นึกถึงโฉมหน้าของนิวรณ์ว่าเจ้าตัวร้ายห้าตัวในกวนใจฉัน นึกต่อไปว่าถ้าเรายังเกิดอยู่เพียงใดความเวียนว่ายแต่เกิดในวัฏฏะก็ยังมีอารมณ์ทรงตัวก็ไม่มีอย่างนี้ อารมณ์สัวเตาทรงตัวมั่งไม่สัวตัวมั่งมาเกิดเราก็มีแต่ความทุกข์เราไม่ต้องการการเกิดอย่างนี้อีกเราต้องการนิพพาน ปล่อยอารมณ์สบายได้จับกสิณใหม่คราวนี้ขาวจ้อง มันจะขาวสะอาดดีการขาวสะอาดดีมากขาวที่สุดสวยมาก แต่ยังดีไม่พอยังไม่เป็นกำลังอุปจารสมาธิ ต่อไปเมื่อกำลังสูงขึ้นเรานึกในใจว่านิมิตของกสิณนี้จงใหญ่ขึ้นมา ก็จะใหญ่ตามใจเรานึก ให้ใหญ่ขนาดไหนภาพนิมิตก็ใหญ่ขนาดนั้น ต้องการให้เล็กค่อยๆเล็กลงไปก็จะค่อยๆเล็กลงไปจนกว่าจะบอกว่าหยุดเลิกเล็ก ต่อไปอยู่ขึ้นสูงบนเหนือศีรษะภาพนิมิตก็ขึ้นไปสูง ให้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างซ้ายอยู่ขวาเป็นไปตามเราชอบ อย่างนี้ถือว่าเป็นอกอุคคหนิมิตเต็มอัตรา นี่แค่อุคคหนิมิตมากี่ชั้นเราจำไม่ได้จะพูดไป เต็มอัตราศึกแต่ยังไม่เต็มที่นะยังไม่เต็มที่ของศีล ถ้าภาพนิมิตเต็มอัตราขนาดนี้ของอุคคหนิมิตเราสามารถฝึกทิพย์อุทยานได้วิชาสาม เราจับภาพกสิณให้ชัดเจนตามกำลัง หลังจากนั้นถ้าเราคิดอยากเห็นนรกขุมไหนเห็นทั้งหมด อธิษฐานจิตว่าขอภาพกสิณจงหายไปภาพนรกจึงเกิดขึ้นอะไรก็ตามได้เหมือนกันหมดทุรตเราจะอธิษฐาน จะเห็นชัดเจนแจ่มใสถ้ากสิณ แต่ก็ถือว่ายังดีไม่พออุปจารสมาธิอุปจารฌาน อุปจารสมาอุปจารนิมิตเนี่ยเป็นอุปจารสมาธิเป็นอุปจารฌานยังไม่ถึงฌานจะลืมภาพขาวใสสวย ใหญ่ได้เล็กได้อยู่สูงได้ต่ำได้ข้างหน้าได้ข้างหลังได้ทำจึงคล่องต่อยคล่องจริงๆนึกพับเป็นไปตามเราต้องการทันทีทันใด อย่างนี้ถือเป็นอุปจารนิมิตเต็มที่จิตจะทรงตัวจะมีอารมณ์สบายนิวรณ์จะกวนใจยาก การทรงสมาธิจะดี ถ้าพระได้ภาพขนาดนี้ท่านที่ฝึกมโนยิทธิได้แล้วนะ ใจใช้ทิพยานได้ดีมาก แล้วก็จะทรงกำลังจะทรงเวลาตามความต้องการ นี่เป็นพื้นฐานใหญ่แต่ว่าความจริงมโนยิทธินี่เป็นผลของกสิณอยู่แล้วนะ เราฝึกกสิณเพื่อเป็นช่วยกำลังกสิณเป็นตัวต้นมโนยิทธิเป็นผล เราได้ผลแล้วก็กลับมาฝึกต้นใหม่เป็นการทรงสมาธิให้มีกำลังสูงขึ้น ต่อไปกับความสวยความขาวของนิมิตจะเริ่มขยายตัว เราไม่เลิก เรายังไม่เลิก ความขาวจะเริ่มใสเป็นแก้วจะใสขึ้นมาทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยจนทั้งใสเป็นแก้วทั้งดวงจะไปรีบร้อนนะ จะวันเดียวเสร็จตามนี้ไม่ได้ ผลสุดใสเป็นแก้วทั้งดวงใสมากแม้แก้วที่สะอาดดีแล้วแก้วใส ต้องการเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้โตขนาดไหนก็ตามก็ได้อย่างนี้เป็น อย่างนี้ไม่ใช่อุปจารสมาธิเป็นปฐมฌาน แต่ขณะนั้นเราต้องสังเกตว่าหนึ่งวิตกเรายังมี สองวิจารมีปีติมีสุขมีเอกคตามี พูดตอนนี้เลยไม่รู้เรื่องเลย ใช่ไหม คำว่าปฐมฌานมีองค์ห้าวิตก วิตกก็คือนึกเรานึกว่าจะดูภาพกสิณ นึกจะรู้ลมหายใจเขาออกลมหายใจเขาออกทิ้งไม่ได้นะถ้าทิ้งลมหายใจเขาออกเหลวหมด นึกว่าจะรู้ลมหายใจเขาออกอย่างนี้ท่านเรียกวิตก วิจารณ์หมายความดูภาพกสิณเห็นชัดไหมตามต้องการ ตัวภาวนาชัดเจนแจ่มใสไหมลมหายใจรู้ลมใจเข้าใจออกไหมอันนี้ต้นโจวิจารณ์ ให้อ่านหนังสือเฉยๆจะไม่เข้าใจ ปีติ ในเมื่อภาพกสิณเกิดขึ้นเรามีความอิ่มใจและมีความปลื้มใจนี่คือตัวปีติ ในเมื่อ ปีติเกิดขึ้นภาพกสิณสวยขึ้นจิตมีความสุขนี่คือความสุข ต่อไปก็เอกตารมจิตรักภาพกสิณจุดเดียวไม่คิดอะไรไม่คิดเรื่องอื่น ขณะใดที่ไม่คิดเรื่องอื่นพอใจเฉพาะภาพกสิณอย่างนั้นเวลานั้นเป็นเอกตารม แต่เอกตารมก็เป็นขั้นอุปจารสมาธิหรืออัปปนามสมาธิ อัปปนามสมาธิก็คือปฐมฌาน นี่เราพูดไปถึงสีใสถึงปฐมฌานแล้วนะ แต่ลมห้าอย่างรู้ลมหายใจเข้าออกก็ยังรู้ ภาวนาก็ยังภาวนาอย่างอื่นไม่ต้องพูดกันอย่างนี้เป็นปฐมฌาน ถ้าภาวนาไปด้วยรู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยจับภาพกสิณไปด้วยดังนาเข้า ภาวนาหยุดเฉยๆ ภาวนาหายไป ลมหายใจก็ออกจิตก็เริ่มไม่สนใจ แต่ว่าก็ภาวนามันก็ยังหายใจอยู่ ตอนนี้จัดว่าเป็นฌานที่สอง นี่ต่อไป ต่อฌานที่สองยังเหลือปีติกับสุขเอกคตาสามอย่าง ต่อไปตัวปีติความอิ่มใจหายไปเหลือแต่ตัวสุขเยือกเย็นตัวเดียวก็เอกคตารมก็จะแน่วจิตแน่วแน่ รักในภาพกสิณทรงตัวมาก เห็นภาพกสิณสวยสดงามไม่นึกถึงอะไรหมด จิตวางเฉยมีความสุขสดชื่นแต่ภาพกสิณก็ชัดเจนแจ่มใสมากอย่างนี้เป็นฌานที่สาม ฌานที่สามนี่ให้สังเกตว่าร่างกายนั่งเฉยๆมันจะมีการเครียดเหมือนกับเราใครมัดให้ตัวตึง แล้วหูยินเสียงเบาลง ต่อไปพอถึงฌานสี่ภาคกสิณจะแพรวๆใสสะอาดมาก แล้วก็อารมณ์จะตัดลมหายใจเข้าออก จะไม่รู้สึกว่าให้ใจเข้าใจออกหูจะไม่ดีเสียงอะไรเลย นั่นหมายความว่า หมายเสียงโทรทัศน์ก็ดีเสียงพลุเสียงอะไรก็ตามเสียงปืนใหญ่เราตามจุดยิงใกล้ๆและจุดใกล้ๆเราจะไม่ได้ยิน ในจุดนั้นเป็นระยะของฌานที่สี่ ถ้าเข้าถึงฌานที่สี่นี้แล้วก็เป็นโอกาส ที่จะเข้าฝึกอภิญญาต่อไปแต่ไม่ต้องฝึกนะเวลามันจะหมด รวมความว่าของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทการที่จะฝึกกสิณ ที่จะเล่าให้ฟังทั้งหมดทั้ง10กสิณนะ และก็บรรดาญาติโยมทุกคนก็ไม่จำกัดไม่จะต้องปฏิบัติตั้งแต่ปฐวีกสิณเป็นต้นไป ถ้าจบ10กสิณแล้วชอบใจกสิณไหนทำได้เลย สำหรับปฐวีกสิณนี้ได้ทุกเขาเรียกว่าทุกจริตจริตอะไรก็ทำได้ไม่ขัดข้องเป็นกสิณกลางเป็นกรรมฐานกลาง แต่นี้ในเมื่อเราได้ฌานสี่แล้วถ้าเราฝึกในด้านสุขภสโกก็ฝึกวิปัสสนาญาณไปในตัวโดยไม่ต้องหาอะไรมาเอานิมิตกสิณเป็นวิปัสสนาญาณ ขณะใดที่เราแทบกสิณทรงตัวอยู่มันจะทรงไม่นานนัก ขณะนั้นเป็นสมถะภาวนา ขณะใดที่จิตเคลื่อนนิดหนึ่งภาพกสิณหายไปแล้วก็คิดว่าชีวิตเราก็เช่นเดียวกันเช่นกับภาพกสิณนี้ มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุดมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแบบนี้ตัวนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เพื่อจับตามนี้ก็แล้วกันนะ รวมความว่าเวลามันก็จะหมดเหลือเวลาอีกครึ่งนาที ก็ขอสรุปว่าวันนี้ขอแนะนำเรื่องกสิณกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ขอจงนำไปปฏิบัติเพื่อกำลังของสุขวิปัสสโก แต่เรื่องจะฝึกเรื่องฤทธิ์ ตามจริงก็ไม่อยากจะค้านแต่ว่าขอแนะนำว่าทวงเวลาบรรลุมรรคผล แต่ว่าใครจะลองก็ได้แต่เมื่อจบ10กสิณแล้วจะแนะนำให้นะ ฝึกเหาะก็ได้นะ ถ้าถึงวาโยกสิณก็ฝึกเหาะเหาะลงก่อน ขึ้นแล้วครับก็โดดลงใช่ไหม อันดับแรกรวมความว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทการแนะนำก็หมดแค่เท่านี้เพราะหมดเวลาพอดี ตอนนี้ไปขบรรดาท่านหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐาน